การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตำบลชมพู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลชมพู ได้ดำเนินการโครงการก่อสร้าง และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในตำบลชมพู ทั้งหมด ยี่สิบ โครงการ โครงการลำดับที่หนึ่ง โครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบโอเวอร์เลย์ด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ซอยสอง เชื่อมซอยหก หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว หกร้อยหกสิบเก้า เมตร งบประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาท สอง โครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบโอเวอร์เลย์ด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนหลังสหกรณ์ยูเนียนชมพูสามัคคีจำกัด หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู ความกว้าง ห้า เมตร ความยาว สี่ร้อยยี่สิบสาม เมตร งบประมาณ แปดแสนสี่หมื่น บาท สาม โครงการก่อสร้างเนินชะลอความเร็ว หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองปลาแสะ ถึงหมู่ที่สี่ บ้านท่าต้นกวาว ทั้งหมด สิบเก้า จุด งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน บาท สี่ โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณสามแยกกศน ถึงปากทางซอยสี่ หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู งบประมาณ สามแสนเจ็ดพัน บาท ห้า โครงการปรับปรุงผิวจราจรทางหลวงท้องถิ่น สายทางแยกกศน เชื่อมสะพานครูบาผัด หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ และสายทางหมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู เชื่อมหมู่ที่หก บ้านบุผาราม ความกว้าง ห้าถึงหก เมตร ระยะทางรวม หกจุดสี่ กิโลเมตรงบประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสน บาท หก โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แยกซอยแปด ถึงหน้าบ้านนายสมบูรณ์วรรณเลิศ หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เจ็ด โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก และวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวต้มตุ๋น หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แปด โครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนสายสันต้นหัก หมู่ที่ห้า บ้านทุ่งขี้เสือ ความกว้าง หก เมตร ความยาว เก้าร้อยสามสิบห้า เมตร งบประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท เก้า โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยสาม หมู่ที่สาม บ้านสุพรรณ ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว หนึ่งร้อยสิบ เมตร งบประมาณ ส สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท สิบ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยสอง หมู่ที่หก บ้านบุพาราม ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สองร้อย เมตร งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สิบเอ็ด โครงการก่อสร้างถนนหินคลุกและคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองปะแสะ เชื่อมหมู่ที่แปด บ้านสีดอนมูล ความกว้าง สาม เมตร ความยาว สามสิบ เมตร งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สิบสอง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยสี่ หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สี่สิบสาม เมตร งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สิบสาม โครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบโอเวอร์เลย์ด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ซอยหนึ่ง หมู่ที่สี่ บ้านท่าต้นกวาว ความกว้าง สาม เมตร ความยาว สามร้อยสี่สิบห้า เมตรงบประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท สิบสี่ โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต และท่อระบายน้ำ พี วี ซี ซอย สองทับสอง หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ความกว้าง สาม เมตร ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร งบประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สิบห้า โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ซอย สองทับสาม หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ความกว้าง สาม เมตร ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร งบประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สิบหก โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ซอยหก หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู ความกว้าง สาม เมตร ความยาว ห้าสิบแปด เมตร งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท สิบเจ็ด โครงการต่อเติมอาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่เก้า บ้านร่มป่าตอง งบประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท สิบแปด โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอย สี่ทับหนึ่ง หมู่เจ็ด บ้านแม่สลาบ ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สี่สิบสาม เมตรงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท สิบเก้า โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำ พี วี ซี ข้างโรงเรียนวัดท่าต้นกวาว หมู่ที่สี่ จำนวน แปด บ่อ ความยาวรวม แปดสิบแปด เมตรงบประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ยี่สิบ โครงการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยมคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยเจ็ด หมู่ที่หก บ้านบุพาราม ท่อลอดเหลี่ยมสำเร็จรูป ขนาดกว้าง สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ยาว หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร สูง หนึ่ง เมตร หนา ศูนย์จุดสอง เมตร จำนวน สิบสาม ท่อ งบประมาณ ส มแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตำบลชมพูน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาล